สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูชี้ให้มนุษย์เห็น ท่านอยากจะหลุดพ้นจากบาปเวรกรรมหรือ ท่านหิวกระหายความชอบธรรมหรือ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ห้า ข้อที่ หก ได้บอกว่า ความสุข พระพรทางฝ่ายวิญญาณ มีแก่ผู้ที่หิวกระหายความชอบธรรม เพราะเขาจะได้อิ่มบริบูรณ์ ความชอบธรรมก็คือ ไม่บาป ผู้ชอบธรรมก็คือ คนที่รอดพ้นจากการเป็นคนบาป กระหายความชอบธรรมก็คือ อยากจะหลุดพ้นจากการเป็นคนบาป เพราะฉะนั้น ผู้ที่หิวกระหายความชอบธรรมก็คือ ผู้ที่ยอมรับความจริงว่าตนเองเป็นคนบาป เป็นคนป่วยในทางวิญญาณ ต้องการหมอรักษาให้หาย พระพรทางฝ่ายวิญญาณ คือความสุขในวิญญาณ คือสวรรค์เป็นของผู้ที่แสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้า พอรู้ว่าตนเองทำไม่ได้ ไม่สามารถรักษาตนให้หายจากการเป็นคนบาปได้ จึงมาหาผู้ที่สามารถช่วยเขาได้ และไม่สร้างความชอบธรรมของตนเองขึ้นมา โดยการทำตามกฎบัญญัติ กฎศีลธรรม ทำความดี เพราะนั่นคือการพยายามรักษาอาการป่วยด้วยตนเอง เพราะยอมรับรู้ความจริงว่าตัวเองทำไม่ได้ ไม่มีทางทำได้เลย จึงแสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้า คือยอมให้พระเจ้ารักษาความป่วยในวิญญาณ นี่คือลักษณะท่าทีของผู้ที่จะมาวางใจในพระองค์ และเปิดใจต้อนรับยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐเข้ามาในชีวิต และจะได้รับการรักษาให้หายจากบาป โดยการบังเกิดใหม่เป็นผู้ชอบธรรม หลุดพ้นจากการเป็นคนบาป พระเจ้าอวยพรครับ